ผมไม่ได้บอกนะครับว่าไม่ได้ทำประกันชีวิตเนี่ยคุณจะไม่เจ็บป่วย นะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะที่คุณเจ็บป่วยขึ้นมาด้วยโรคร้ายแรงนะครับ แต่คุณไม่ได้ทำประกันชีวิต อันนั้นจะเจ็บยิ่งกว่านะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับโรคร้ายแรงเนี่ยมันไม่ได้สนนะครับ ว่าคุณจะรวยหรือจน แต่มันถามหาค่ารักษาเสมอนะครับ วันนี้นะครับเราทำงานหนักๆเราทำงานไปเพื่อใคร เราเก็บเงินไปเพื่อใคร หรือว่าเราทำงานหนักๆนะครับ เราเก็บเงินไปเพื่ออุทิศให้ค่ารักษาพยาบาลครับ คุณเห็นด้วยไหมครับว่าบางครั้งอ่ะหมออาจจะรักษาเราด้วยยานะ แต่หมอจะฆ่าเรา ด้วยใบเสร็จ ใช่ไหมครับ บางครั้งอ่ะหายจากอาการที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ก็กลับไปเป็น ผู้ป่วยทางจิตอีกนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะหาเงินมาจ่าย ค่ารักษาพยาบาล คุณเห็นด้วยไหมครับ แล้ววันนี้ครับ คนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวครับ คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำได้ดีมากที่สุดณตอนนี้ครับ คุณควรทำอะไรก่อนครับ ถ้าวันนี้คำตอบของคุณคือการสร้าง ทุนประกันหลัก หรือว่าสร้างสวัสดิการดีๆขึ้นมา หรือการเป็นการวางแผนการจัดสรรเรื่องมรดกก็ดีนะครับ เราควรมาวางแผนกันณตอนที่ยังมีโอกาสแล้วก็ยังมีเวลากันดีกว่าเนาะ ครับผมขอบคุณครับ คิดถึงประกันคิดถึงจารย์ต้นนะครับ ปรึกษาได้เสมอ ขอบคุณครับ